ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ หยุดได้หยุดเมื่อไปงานศพโบราณเตือนว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำชีวิตจะตกต่ำ ท่านผู้ฟังคะงานศพเป็นพิธีที่จัดขึ้นเนื่องจากมีผู้เสียชีวิตประเพณีเกี่ยวกับงานศพนั้นมีความแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมความเชื่อศาสนาที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ดังนั้นการจะไปร่วมงานศพจึงเกิดเรื่องของความเชื่ออันหลากหลาย และเราได้รวบรวมความเชื่อเกี่ยวกับงานศพมาให้ทุกท่านได้รับฟัง งานศพเป็นงานที่ไม่มีใครอยากจะไปนักหากว่าไม่จำเป็นด้วยความเป็นคนในครอบครัวเป็นญาติเพื่อนคนรู้จักและอื่นๆเนื่องจากทั้งเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความตายความสูญเสียความเสียใจน้ำตาและความวังเวงของสถานที่จัดงาน ทั้งนี้ตามความเชื่อของคนไทยที่เล่าบอกกันมา และแนะนำกันอยู่เสมอ มีสิ่งที่ควรรู้ควรทำและไม่ควรทำระหว่างไปงานศพโดยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ โบราณเตือนไปงานศพข้อควรปฏิบัติและห้ามทำ หนึ่ง พกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อ ข้อนี้มีความเชื่อว่ากิ่งทับทิมสามารถช่วยป้องกันวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่ติดตามหลังจากกลับจากงานศพได้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้กิ่งมะนาวที่มีใบบนกิ่งเจ็ดใบทดแทนได้ค่ะ เพราะมีความเชื่อว่ากิ่งมะนาวจะช่วยไม่ให้สิ่งลี้ลับมองเห็นค่ะ สอง ล้างหน้าด้วยน้ำที่แช่ใบทับทิม หลังจากกลับจากงานศพเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายตามมาข้อนี้ก็มีความเชื่อกันว่าให้เราล้างหน้าด้วยน้ำแช่ใบทับทิมสามารถช่วยได้ค่ะ สาม ผู้ตั้งครรภ์และเด็กอ่อนงดไปร่วมงานศพเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายติดตามมา ความเชื่อเรื่องห้ามคนท้องไปงานศพเป็นความเชื่อสมัยโบราณที่มีสืบทอดกันมายาวนานและหลายคนคงอยากทราบค่ะว่ามีเหตุผลอะไร คนโบราณว่าไว้ ห้ามคนท้องไปงานศพ เป็นความเชื่อที่ว่าคนท้องไม่ควรไปงานศพ เพราะคนสมัยก่อนมองว่างานศพเป็นงานที่มีแต่ความโศกเศร้า จึงจะทำให้คนท้องที่ไปงานเกิดความหดหู่ อีกทั้งมีความเชื่อว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายขึ้นกับทารกในครรภ์ได้ อาจมีวิญญาณมาอาศัยเกิด หรือวิญญาณเร่ร่อนที่อยู่ในวัดตามกลับมาบ้าน หรือบางความเชื่อก็ว่า เด็กที่อยู่ในท้องจะถูกวิญญาณของผู้ตายหลอกล่อเอาไปอยู่ด้วย เพราะเด็กที่อยู่ในท้องนั้นไม่รู้เรื่องอะไร ง่ายต่อการถูกผีชักชวนไปอย่างไรก็ได้ หรืออีกประการคือเด็กในท้องอาจถูกวิญญาณของผู้ตายนั้นทำร้ายเอา เมื่อเกิดมาจะทำให้เด็กพิการหรือไม่สมประกอบ แต่ข้อห้ามในสมัยโบราณก็ยังมีทางออกไว้ให้แก้ค่ะ หากแม่ท้องมีความจำเป็นต้องไปงานตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ คือให้คนท้องติดเข็มกลัด โดยนำเข็มกลัดซ่อนปลายเข็มกลัดไว้ที่เสื้อบริเวณท้อง เวลาที่ต้องไปงาน หรือเดินผ่านวัด หรือไปโรงพยาบาล เพื่อป้องกันวิญญาณที่อยากจะมาเกิดเข้ามาอยู่ในท้องแทนลูกของเรา ป้องกันสิ่งชั่วร้าย และเมื่อไปงานแล้วควรรีบกลับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ญาติที่สนิทจริงๆ ก็จะไปฟังพระสวด และจะไม่ไปวันเผา เมื่อกลับมาแล้วให้ปล่อยวาง ทำใจให้สบาย ไม่ให้เกิดความหดหู่ค่ะ สี่ ห้ามชวนใครกลับบ้านพร้อมกัน ภายในงานศพไม่ควรเอ่ยปากชักชวนใคร หรือเอ่ยชื่อคนที่จะขอไปด้วย เนื่องจากเชื่อกันว่าวิญญาณหรือผีอาจตามมา ห้า หญิงตั้งครรภ์ควรติดเข็มกลัดที่เสื้อ หรือชุดคลุมเมื่อไปร่วมงาน ข้อนี้มีความเชื่อกันว่า เข็มกลัดสามารถป้องกันสิ่งลี้ลับ และสิ่งไม่ดีเข้ามาทำอันตรายลูกในท้องได้ หก อย่ามองลอดใต้หว่างขา เพราะมีความเชื่อกันว่าจะเห็นคนตายหรือวิญญาณเร่ร่อน เจ็ด อย่าเอ่ยปากชื่นชมว่างานสวย หรือพวงหรีดสวย เนื่องจากเชื่อกันว่าหากเราเอ่ยปากชม เราจะต้องไปร่วมงานศพของคนที่รู้จักอย่างต่อเนื่อง เจ็ด อย่าส่งดอกไม้จันทร์ให้กันและกัน ข้อนี้มีความเชื่อกันว่าเป็นการยื่นความตายให้กันและกัน เก้า คนป่วยหรือปีชงไม่ควรไปร่วมงานศพ เนื่องจากช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่รู้กันว่าร่างกายอ่อนแอ สิ่งลี้ลับอาจเข้ามาทำร้ายร่างกายได้ สิบ หากร่างกายมีบาดแผลห้ามไปงานศพ ข้อนี้เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันต่อๆมา หากมีบาดแผลจะยิ่งทำให้แผลเน่าเปื่อยหรือหายช้า แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาจพกหนามมะกรูด หรือหนามเฟื่องฟ้าไปด้วยค่ะ สิบเอ็ด หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารในงานศพ โดยเฉพาะคนป่วยไม่ควรรับประทานอาหารในงานศพ เพราะมีความเชื่อกันว่าสิ่งไม่ดีอาจเข้ามาในร่างกาย ผ่านทางอาหารและเครื่องดื่มได้ สิบสอง พกมีดติดตัวไปงานศพ ข้อนี้อาจจะเป็นความเชื่อที่ดูน่ากลัวค่ะ แต่การพกมีดนั้นตามความเชื่อเพื่อแก้เคล็ด เพราะมีดช่วยป้องกันสิ่งไม่ดี สิ่งอัปมงคลต่างๆได้ ความเชื่อเกี่ยวกับการเคาะโลงศพ ความเชื่อนี้เป็นเรื่องที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานค่ะ เป็นเรื่องที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ เมื่อพูดถึงความเชื่อที่เกี่ยวกับความตายแล้วนั้น คนไทยมีความเชื่อมากมาย และที่พูดถึงกันบ่อยๆ เช่น การนอนในโลงศพและจะช่วยเสริมดวงชะตาต่ออายุ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข การห้ามแมวดำข้ามโลงศพ หรือหีบศพโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้คนตายไปแล้วฟื้นขึ้นมา เป็นผีที่ดุร้าย ห้ามร้องไห้ โดยปล่อยให้น้ำตาถูกศพหรือโลงศพเมื่อมีคนตาย เพราะน้ำตาไปถูกศพหรือโลงศพ จะทำให้ผู้ตายไม่ยอมไปเกิด การร้องไห้เนื่องจากความเศร้าโศกเสียใจของผู้ที่เป็นญาติอาจเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ได้ทำใจไว้ก่อน การทำตามความเชื่อนั้น เราทำเพื่อให้เกิดความสบายใจ เมื่อเราประกอบพิธีกรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล หรืออวมงคล ก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ การเคาะโลงศพนั้นถือเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ โดยให้ความเชื่อไปที่ว่าการเคาะโลงศพทำให้ผู้ที่เสียชีวิตได้ฟังพระสวด ผู้เสียชีวิตที่หมดลมหายใจใหม่ๆ อาจจะยังไม่รู้ตัวเองว่าได้เสียชีวิตแล้ว เราจึงต้องมีการนิมนต์พระมานำทางวิญญาณผู้ตายมาทำพิธีศพและฌาปนกิจตามความเชื่อทางศาสนาค่ะ โดยเมื่อถึงเวลาพระสวด ญาติญาติมักเคาะโลงศพเบาๆ เพื่อเป็นการเรียกนำทางให้มาฟังพระสวด และเพื่อเป็นการโมทนาบุญกุศลให้ได้รับบุญ นอกจากนี้การเคาะโลงศพยังทำเพื่อเชิญดวงจิตวิญญาณให้มาทานอาหาร เมื่อตอนที่ผู้เสียยังมีลมหายใจ เรามักจะเคยเรียกคนในครอบครัวมาทานอาหาร เมื่อคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเสียชีวิตไป การเรียกก็จะเปลี่ยนไปเป็นการเคาะโลงศพแทน โดยก่อนที่จะเคาะโลงศพนั้น ผู้ที่เป็นญาติอาจจะเตรียมอาหารพร้อมเครื่องดื่ม ที่ผู้เสียชีวิตชื่นชอบเป็นพิเศษ ไปตั้งไว้ข้างโลงศพ ตามด้วยการจุดธูปบอกกล่าว โดยปักลงกระถางธูปหนึ่งดอก ตามด้วยปักลงบนอาหารแต่ละชนิด และเคาะที่โลงศพ การเคาะโลงศพจะทำการเคาะสามครั้ง เพื่อเรียกมาทานอาหารค่ะ และคนไทยก็มีความเชื่อเกี่ยวกับโลงศพดังนี้ สี่ความเชื่อเกี่ยวกับโลงศพ หนึ่ง การเคาะโลงศพถือว่าเรียกผู้เสียชีวิตกินข้าว ในความเชื่อเรื่องการเคาะโลงศพเรียกกินข้าว เป็นความเชื่อที่มีมานานค่ะ และเป็นวิธีปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน สอง การสะเดาะเคราะห์นอนโลงศพ การนอนโลงศพเป็นการสะเดาะเคราะห์ โดยจะใช้เวลาครั้งละประมาณสี่นาที โดยพระสงฆ์ที่นิมนต์มาจะสวดบังสกุลตาย ให้ผู้ที่นอนในโลงศพ จะหันหัวไปทิศตะวันตก และกลับหัวมาทิศตะวันออก พระจะสวดบังสกุลเป็นพร้อมให้ศีลให้พร ทั้งนี้วัดได้นำโลงศพใบเก่าไปทำพิธีฌาปนกิจตามประเพณี เพื่อให้สิ่งชั่วร้ายและสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงให้มอดไหม้ไปกับกองไฟ สำหรับจุดประสงค์ของการจัดพิธีนอนโลงนั้น วัดระบุไว้ว่าไม่ใช่เพียงเพื่อการสะเดาะเคราะห์อย่างเดียว แต่หากยังต้องการสื่อให้ทุกคนรู้ถึงสัจธรรมความจริงว่า ที่สุดแล้วทุกคนย่อมหนีไม่พ้นความตาย อีกทั้งการทำพิธีนี้เปรียบเหมือนการฝึกตายก่อนตายจริง สาม ทำบุญกับศพไร้ญาติช่วยเสริมชะตาชีวิต การทำบุญโลงศพซื้อโลงศพบริจาคให้แก่ศพอนาถาศพไร้ญาติ จะได้รับอานิสงส์แรงยิ่งนัก การทำบุญเช่นนี้จะช่วยเสริมชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถต้านเคราะห์ภัยจากหนักให้เป็นเบาและผ่อนหนักเป็นเบาได้ สี่ เจ้าของโลงศพ เจ้าของโลงศพคือโลงศพทุกใบมีเจ้าของอยู่แล้ว ซึ่งนี่เป็นความเชื่อของคนที่ขายโลงศพ ที่ห้ามภายในร้านขายโลงศพมีน้ำ หรือความชื้นอยู่ในร้าน ด้วยโลงศพที่ทำมาจากไม้ และเมื่อไรที่ได้ยินเสียงโลงศพดังหรือลั่นในวันรุ่งขึ้น ก็จะมีคนมาขอซื้อโลงศพนั้นไป และอีกความเชื่อหนึ่งก็ว่า เมื่อใดที่มีผีเสื้อกลางคืนมาเกาะบนโลงศพ แปลว่าอีกไม่กี่วันจะมีคนมาซื้อโลงศพใบนั้นออกไปเอง นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โดยเฉพาะคนขายโลงศพที่ทำงานอยู่กับโลงศพทุกวัน จะมีความเชื่อเรื่องนี้เป็นที่สุดค่ะ มารยาทที่ควรรู้ก่อนไปงานศพและการส่งพวงหรีดเพื่อแสดงความเสียใจแก่เจ้าภาพ ท่านผู้ฟังคะ มารยาทในการออกงานสังคมเป็นสิ่งสำคัญ ที่ควรจะต้องรู้เพื่อการวางตัวที่ถูกต้องและเหมาะสม โดยเฉพาะงานศพ ซึ่งเป็นงานที่แสดงความไว้อาลัย ระลึกถึงการจากไปของบุคคลอันเป็นที่รัก ในครอบครัวเจ้าภาพ ดังนั้นก่อนที่คุณจะไปงานศพ มารับฟังว่ามารยาทที่เหมาะสมนั้นควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไร เพื่อให้เกียรติเจ้าภาพและตัวเองค่ะ ข้อแรกคือรู้จักกาลเทศะและแต่งตัวให้เหมาะสม การไปงานศพเป็นพิธีไว้อาลัยที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ ซึ่งในอดีตนั้นจะมีการแต่งตัวตามช่วงอายุของผู้สวมใส่ดังนี้ สีขาวใส่ไว้อาลัยงานศพสำหรับผู้เยาว์หรือเด็กเช่นลูกหลานญาติสนิท สีดำใส่ไว้อาลัยสำหรับผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าผู้ตาย สีม่วงหรือสีน้ำเงินเข้มใส่ไว้อาลัยสำหรับคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ตายในทางครอบครัว เช่นเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนบ้าน แต่ต่อมาได้มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงการแต่งกายในงานศพ โดยเลือกใส่สีดำสีขาว สีน้ำเงินเข้ม และไม่ได้คำนึงถึงอายุของผู้สวมใส่ นอกจากนี้ควรแต่งตัวด้วยชุดสุภาพ เลือกชุดที่เรียบเรียบไม่มีลาย ไม่มีสีสันฉูดฉาดสะดุดตา ส่วนรองเท้าเป็นทางการและใส่สบาย ผู้หญิงสามารถใส่กระโปรงหรือกางเกงก็ได้ แต่กระโปรงต้องเป็นทรงสุภาพ และไม่สั้นหรือฟิตจนเกินไป การแต่งหน้ามารยาทในการไปงานศพ ควรแต่งหน้าโทนอ่อนๆสีทึบๆ ไม่แต่งหน้าเข้มหรือแต่งหน้าจัดจนเกินไป เพื่อเป็นการให้เกียรติผู้ล่วงลับและเจ้าภาพในงาน เพื่อแสดงความไว้อาลัยและเสียใจอย่างสุดซึ้ง เป็นการจากไปของบุคคลอันเป็นที่รัก การสวมใส่เครื่องประดับ ควรเน้นเป็นเครื่องประดับขนาดเล็ก ไม่ใหญ่เกินไป เพื่อความสวยงามและสุภาพเรียบร้อย ในกรณีที่คุณไปงานศพด้วยตัวเอง เมื่อถึงวัดหรือสถานที่ไว้อาลัย ให้คุณเดินเข้าไปหาเจ้าภาพ เพื่อแสดงความเสียใจ การมอบพวงหรีดและซองในการทำบุญ มอบให้กับเจ้าภาพ จากนั้นให้คุณแสดงความเสียใจ พูดคุยกับเจ้าภาพ แล้วกราบพระ และจุดธูปไว้อาลัยกับผู้ล่วงลับ หาที่นั่งเพื่อฟังพระสวด สำหรับแขกผู้ใกล้ชิดหรือคนสำคัญจะนั่งแถวหน้า สำหรับแขกทั่วไปจะนั่งติดอยู่ด้านหลัง ดูลำดับความสำคัญให้ดีว่า คุณรู้จักกับเจ้าภาพในสถานะใด หากคุณเจอคนรู้จักในงานให้พูดคุยสนทนา หรือสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันอย่างเบาๆ เพื่อความเหมาะสม โดยไม่เสียงดัง ไม่กรีดกราด หรือแสดงความดีใจ เมื่อเจอคนรู้จักจนเกินไป เพราะงานศพคืองานแสดงความไว้อาลัย จะต้องให้เกียรติเจ้าภาพ และให้เกียรติกับผู้ล่วงลับ ควรพูดคุยกันเบาๆ อย่างเป็นมิตร และไม่รบกวนแขกที่มาในงาน ในขณะที่ฟังพระสวด ควรเงียบ ไม่ควรสนทนากับผู้อื่น จนเสียงดัง ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือ ไม่ดูคลิปเสียงดัง เพราะเป็นมารยาทที่ดี ที่ควรฟังพระอย่างเคารพ
เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ